สวัสดีครับผมการจาก ZoomCamera นะครับแล้วก็เพื่อนๆน่าจะได้เห็นจากคลิปข้างต้นแล้วนะที่เป็นการถ่ายแบบ macro นะครับโดยในคลิปนี้เนี่ยผมไม่ได้จะมาขายฟิลเตอร์ H and Y Revoring ตัวสีแดงสดตัวนี้นะครับ แต่ผมจะมาแนะนำเลนส์ตัวนี้นะครับก็คือ AstrHori ยี่สิบแปดมิลลิเมตร เป็นเลนส์ macro แบบ probe lens นะครับโดยคำว่า probe lens เนี่ยคือมันเป็นเลนส์ท่อลักษณะแบบนี้นะโดยท่อนี้เนี่ยมันมีคุณสมบัติที่มันสามารถกันน้ำลงน้ำได้นะครับโดยมีอัตรากำลังขยายนะครับอยู่ที่สองต่อหนึ่งโดยจะมีรูรับแสงนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ เอฟ สิบสาม แต่ก็มีการชดเชยนะครับมาให้ด้วยการที่ด้านหน้าเนี่ยจะมีชุดไฟ แอล อี ดี อยู่นะครับสามารถเปิดได้ด้วยการใช้ power bank แล้วก็ต่อเข้ากับอะแดปเตอร์ควบคุมไฟที่มีมาให้ในชุดนะครับโดยตัวนี้มันจะเป็นการควบคุมแบบ manual ทั้งตัวของรูรับแสงแล้วก็การโฟกัสเลยจากที่ผมได้ลองใช้เนี่ยครับการที่มันเป็นเลนส์ยี่สิบแปดมิลลิเมตรเนี่ยมันก็ทำให้ได้ภาพ macro ที่มุมมองแปลกใหม่มากๆด้วยความที่มันจะไม่ใช่เลนส์ที่มุมองศารับภาพนะครับแคบเหมือนเลนส์อื่นๆมันทำให้ไอ้เจ้าเลนส์ probe ตัวนี้เนี่ยให้ภาพที่มีลักษณะสบายตามากๆเหมือนเราเป็นมนุษย์มดตัวเล็กๆอ่ะแล้วไปถ่ายอยู่ในจุดๆนั้นที่กับ subject ที่มันใหญ่มากๆนะครับมันทำให้เห็นข้อแตกต่างมากๆเลยกับเลนส์ macro ทั่วๆไปที่อาจจะแบบเก้าสิบมิลหรือร้อยมิลอย่างเงี้ยครับแล้วด้วยความที่มันเป็นเลนส์ท่อแบบนี้เนี่ยทำให้มันสามารถเข้าไปในจุดที่กล้อง macro หรือเลนส์ macro ตัวอื่นเนี่ยถ่ายได้นะครับอย่างเช่นเริ่มต้นเลยที่ผมเอาเจ้าเลนส์ตัวนี้นะครับลอดผ่านตัววงแหวน Revoring ตัวนี้ใช่ไหมก็ถ้าเป็นเลนส์ตัวอื่นเนี่ยผมก็จะไม่สามารถถ่ายภาพอย่างนั้นได้เลยอย่างที่ผมเอามาเทียบให้ดูนะครับกับการใช้เป็นเลนส์ยี่สิบแปด เจ็ดสิบ เอฟ สองจุดแปด นะครับแม้ว่าเราจะบิดไปที่เจ็ดสิบมิลก็ตามเนี่ยคือมันไม่สามารถให้ภาพที่เหมือนกันได้กับเจ้าเลนส์ตัวนี้พอเวลาไปอยู่ใกล้วัตถุนะครับแต่มันได้ภาพที่ยี่สิบแปดมิลทำให้ในเรื่องของ perspective แล้วก็ในเรื่องของ depth of field หรือในเรื่องของ mood ที่มันสามารถให้เราได้เนี่ยมันแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับถ้าพูดตามตรงเลนส์ตัวนี้ก็เหมือนเป็นเลนส์เฉพาะทางนั่นแหละที่สำหรับถ่ายสต็อกสินค้าถ่าย macro ถ่ายแมลงเพราะว่ามันได้ลักษณะของภาพที่หาไม่ได้จากเลนส์ทั่วๆไปนะครับมันคือมันมีจุดหนึ่งนะครับที่ผมเกือบลืมพูดไปเลยก็คือในเรื่องของราคานะครับที่เลนส์ตัวนี้เนี่ยมันมีราคาที่พิเศษมากๆมันมีราคาแค่ สองหมื่น กว่าๆไม่ถึง สามหมื่น นะครับในตระกูลของเลนส์ probe ที่มีวางจำหน่ายอยู่ในตอนนี้เนี่ยด้วยราคาของ AstrHori นี่น่าจะถูกที่สุดแล้วนะครับถ้าในท้องตลาดทั่วไปเลยที่เคยมีการออกมาก่อนหน้านี้นะครับมันจะมีราคาสูงขึ้นถึงแบบ ห้าหมื่น หกหมื่น ถึงอาจจะเกือบแบบหลักแสนบาทกันเลยนะครับ โดยที่สเปคแล้วก็คุณภาพเนี่ยไม่ต่างจากเลนส์ตัว AstrHori ตัวนี้เลย โดยถ้าเพื่อนๆได้ดูจากวิดีโอที่ผมทดสอบเนี่ยก็น่าจะเห็นนะครับว่าไม่ว่าจะในเรื่องของคุณภาพ ความคม มันไม่ได้ด้อยไปกว่ากันเลยนะครับ กับช่วงราคาที่ให้มาเนี่ยราคาไม่ถึง สามหมื่น บาท ผมว่ามันคุ้มค่ามากๆเลยนะ แลกกับการที่เราได้เปิดมุมมองใหม่ๆ ได้ภาพวิดีโอมุมมองใหม่ๆนะครับ ตัวของ AstrHori เนี่ยที่ ZoomCamera ของเราเข้ามาวางจำหน่ายนะครับ มันจะมีอยู่ด้วยกัน สอง เมาส์ ก็คือเป็น อี เอฟ Mount ที่ผมถืออยู่นะครับ ที่เป็นเมาส์ของ Canon และอีกเมาส์นึงนะครับ ก็คือตัวของ Sony E Mount นะครับ นี้ผมก็ติดอยู่กับ เอ เอ็กซ์ สาม นะครับ ก็ถ้าเวลาใช้งานจริงๆเนี่ย ถ้าขึ้นเป็นสายถ่ายรูปก็ใช้งานได้ หรือเป็นสายถ่ายวิดีโอก็ใช้งานได้นะครับ เพื่อนๆสนใจเนี่ยก็สามารถ request เข้ามาได้นะครับ เผื่อบางทีต้องการเมาส์อื่นที่ทาง AstrHori เขามีจำหน่ายนะครับ ทาง ZoomCamera ของเราเนี่ยจะได้ติดต่อแล้วก็นำเข้ามาจำหน่ายเพิ่มเติมให้นะครับ ตัวเลนส์นะครับ ถึงแม้ว่าจะเห็นว่ามันยาวๆอย่างเงี้ย แต่มันสามารถเก็บได้ง่ายนะครับ โดยมันจะมีตัวของสวิตช์หมุนปลดล็อกอยู่นะครับ พอเราหมุนเนี่ยมันก็จะเป็นการถอดออกมาแยกอย่างนี้ได้นะครับ จะเป็นตัวของชิ้นเมาส์เลนส์เนี่ย แล้วก็ตัวของท่อเลนส์นะครับ สามารถเก็บแยกสำหรับขนย้ายได้นะ พอเราจะใช้นะครับก็ประกอบเข้าไปง่ายๆอย่างนี้เลยเนี่ยครับ แล้วก็หมุนล็อกเข้า แค่นี้ก็เสร็จแล้วพร้อมใช้งานแล้วนะครับ สำหรับการ พกพาเนี่ยก็จะมาเป็น hard case พลาสติกอย่างนี้เลยนะครับ และจากคลิปวิดีโอที่เพื่อนๆได้เห็นในข้างต้นนะฮะที่เป็นถ่าย macro มาเนี่ย โดยหลายๆช็อตที่ถ่ายนะครับ ผมก็จะใช้เป็น station ที่จัดอยู่บนโต๊ะนี่แหละในการจัดชุดไฟออกมา โดยไฟที่ผมใช้เนี่ยจะมีอยู่อยู่ด้วยกันทั้งหมด สี่ ดวงนะครับ เป็นไฟ สองร้อย วัตต์ตัวนี้ หนึ่ง ดวงนะครับ หกสิบ วัตต์ตัวนี้ หนึ่ง ดวง ตัวของ หนึ่งร้อย วัตต์ตัวนี้อีก หนึ่ง ดวงนะครับ และตัวของไฟ อาร์ จี บี ด้านหลังเนี่ยก็ใช้เป็น อาร์ จี บี แต่ว่า อาร์ จี บี ของเขาเนี่ยจะไม่ได้สูง หนึ่งร้อย วัตต์นะ แต่ก็ให้แสงที่สว่างได้พอสมควรเพียงพอการใช้งานเลย ไฟทุกดวงนะครับผมเปิดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดนะครับ เพราะว่าตัวของรูรับแสงเนี่ยมันใช้เป็นถึง เอฟ สิบสาม แล้วมันต้องฉายลงบนวัตถุนะครับ เพราะเวลาเราถ่ายเข้าไปใกล้ๆเนี่ยมันจะเห็นเลยว่ามันต้องการแสงมากพอสมควรเลย แล้วยิ่งถ้าเกิดเราถ่ายเป็นไฟล์ Log เป็นอะไรอย่างเงี้ย ตัวกล้องอ่ะมันจะดัน ไอ เอส โอ ขึ้นไปเป็น base ไอ เอส โอ สูงๆแบบ สี่ร้อย แปดร้อย หรือ หนึ่งพันหกร้อย ใช่ไหมครับ มันก็จะเป็นที่ต้องอัดไฟเข้าไปสูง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 มากๆเลยนะครับ เพื่อป้องกันการเกิด noise ที่เราไม่ต้องการนั่นเอง ถึงแม้ว่ามันอาจจะฟังดูใช้งานยากสักนิดนึงนะครับ กับการที่ต้องมาเตรียมชุดไฟอะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่ถ่ายใช้งานประจำอยู่แล้ว มี station ในการถ่ายอยู่แล้วนะครับ พอจัดชุดไฟมาอย่างนี้เสร็จแล้วอ่ะ มันก็แทบที่จะตั้งอยู่อย่างนั้นนั่นแหละ จนกว่าเราจะมาเปลี่ยนรูปแบบการจัดไฟใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเลนส์เนี่ยมันก็ไม่ได้ต้องการอะไรเยอะ ต้องการแสงให้มันนี่แหละ ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะจัดรูปแบบของสิ่งของที่วางยังไง จัดรูปแบบพ็อปยังไง แล้วก็มุมเป็นตัวกล้องยังไงนะครับ ถ้าเพื่อนๆได้ลองใช้นะครับ ก็น่าจะสนุกกันเลยกับเจ้าเลนส์ probe ตัวนี้นะครับ เพราะว่าด้วยความที่พอมันเป็นเลนส์มุมกว้างแบบ ยี่สิบแปด มิลใช่ไหม แล้วพอเวลามันมีการเคลื่อนที่มีการ movement เนี่ย มันจะให้ความรู้สึก feeling ที่ดีมากกว่าการใช้เป็นเลนส์ macro แบบที่มันระยะไกลๆขึ้นมานั่นเองครับ ซึ่งหากเพื่อนๆอยากลองเล่นตัวจริงเนี่ยก็สามารถมาลองเล่นได้นะครับ ที่บูธของ AstrHori ที่งาน ZoomCamera Fair ครั้งที่ สิบห้า ของเรานะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนนี้ถึงวันที่ สาม ตุลาคมนะครับ ก็สามารถมาเจอกับผม แล้วก็มาเจอกับพี่โนดมาเจอกับน้าเบิร์ดมาเจอกับทีมงานทุกคนของชาว ZoomCamera ของเราได้นะครับ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถพกกล้องของตัวเองมาลองเล่นเจ้าเลนส์ probe ตัวนี้ในงานได้เลยนะครับผม หรือถ้าหากต้องการซื้อเป็นเจ้าของเนี่ยก็สามารถมาซื้อในงานได้เช่นกัน โดยงาน ZoomCamera Fair ของเราเนี่ยก็จัดที่เดิมเลยครับ ชั้น M Gateway เอกมัยนั่นเอง สามารถเดินทางมาง่ายๆได้เลยนะครับ โดยรถไฟฟ้า และในตอนนี้นะครับก่อนจากกันนะก็ฝากเจ้า เอช วาย River Ring สีแดงตัวนี้ไว้ด้วยนะครับผม คือสีแดงเนี่ยมัน สวยมากเลยนะครับ นี่คือสีแดงเนี่ยมันสวยมากๆเลยนะ คือมันโดดเด่นมาก โดดเด่นกว่าใครเขาเลย จริงๆเนี่ยผมก็อยากให้เขามีสีอื่นเหมือนกันนะ แบบสีแดง สีส้ม สีน้ำเงินอะไรเงี้ย มันน่าจะสวยเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งอันเนี้ยถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้นะครับ ลองมาที่งาน ZoomCamera Fair ของเราแล้วลองสอบถามพนักงานหน้าเคาน์เตอร์ดูนะครับว่าจะมีการขายอย่างไรนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับในงาน ZoomCamera Fair ครั้งที่ สิบห้า บ๊ายบายครับผม